สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณเข้าสู่ TGT Channel นะครับ แล้ววันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Zelda Breath of the Wild กันนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นแก้ศาลเจ้า ในกลางป่าของโคโรซีนะครับ ป่าโคโรฟอเรสต์นะครับ ชื่อว่าศาลเจ้า Keo Ruug Shrine นะครับผม นะ ผมแท็กชิกาสเลไปแล้วเราเข้าไปเลย มาดูว่าศาลเจ้านี้แก้กันยังไง นะครับ พอเข้ามาปั๊บเราเห็นแล้วก็ เราจะเห็นพบกับความมึนงง มองซ้ายก็งง มองขวาก็งง จะแก้ยังไงดีฮะ มี หลุมใส่ลูกบอลทั้งหมด แถวละ5หลุม นะครับ มีอยู่2มีทั้งหมดนี่มีซ้ายกับขวา แล้วก็ด้านตรงด้านหน้าก็มีสัญลักษณ์อธิบายง่ายๆ เราจะนับตั้งแต่ตำแหน่งที่1จนถึงตำแหน่งที่5นะครับ อันนี้นับจากบนลงล่างครับ ซ้ายไปขวานะ ตามนี้ก่อน เสร็จแล้วนะครับ ด้านบนก็จะมีสัญลักษณ์ต่างๆนะครับ ให้เรานับจำนวนของสัญลักษณ์แต่ละแบบนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเอาแบบแรกแบบ หักงอมุมเดียวนะ มุมเดียว ให้คุณดูตรงนี้ อันเดียวเนี่ยผมนับได้ละ มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 มี 5 อันนะ คุณก็เอาบอลลูกบอลนะครับ ไปวางไว้ที่ตำแหน่งที่5ตำแหน่งที่ 5 ของแถวแรก คุณหยิบลูกบอลมาลูกหนึ่งก่อน มีคนถามศาลเจ้านี้เยอะกันมากว่าแก้กันยังไงนะครับนะ แล้วก็วางไว้ที่ตำแหน่งที่5ต่อมานี่สัญลักษณ์อันนี้ แล้วก็ดูว่าด้านบนมีกี่อันนะครับ มีกี่แบบ แล้วก็นับไป 1 2 3มี3อันมี3อัน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องวางลูกบอลไว้ที่ตำแหน่งที่3นะ โอเค นี่วางไว้1 2 3นับลงมา อันนี้คือตำแหน่งที่3เสร็จแล้วมาตำแหน่งขวาสัญลักษณ์อันนี้มีกี่อันเดี๋ยวนับไปดูตรงนี้ ผมดูแล้ว มีอันเดียวอ่ะ ไม่มีแล้วมีอันเดียวอันเดียว อันเดียวอันเดียวสำรวจละไม่มี เราก็เอาอันนี้ไปวางที่ตำแหน่งที่1อันสุดท้ายครับ สัญลักษณ์สุดท้าย ผมนับได้2นะครับ วางไว้ที่ตำแหน่งแถว ตำแหน่งที่2 แล้วเราก็สามารถเปิดประตูได้แล้วนะ ถ้าวางถูกตำแหน่งอันนี้ก็เป็นการทำสรุปนะครับว่าจะวางตำแหน่งไหนก็ถ้าใครอยากจะเล่นให้ผ่านตรงนี้ก็ดูตรงนี้ได้เลย นะโอเค ก็ศาลเจ้านี้เราก็จบไปแล้วครับผมสำหรับก็ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมและติดตามนะครับ รบกวนช่วยฝากกดไลค์และกด Subscribe ครับช่อง TGT Channel นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีคลิปทำศาลเจ้าแก้ต่างๆต่อไปนะครับอันไหนที่ยากๆนะครับผมก็จะทำให้ นะไปแล้วครับผมสวัสดีครับ